อ๋องขึ้นรถ
ขอบคุณค่ะ หกสิบสี่บาท
พ่อ รับซื้อของที่ขายไม่ได้มาด้วยทำไมทำไมไม่คัดออกของช่าง
เรน่าเล็กๆน้อยๆช่างมันเถอะ
พ่อเอาไปให้แค่ทำไม วันๆเราก็ไม่พอกินอยู่แล้วที่เราไม่เห็นมีใครเอาอะไรมาให้เลย
ข่าวคนทำดีอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องอะไรครับ
คุณป้ากวาดถนนค่ะเก็บทองหนักสิบบาทได้ค่ะ
ถ้าเป็นเราก็คงเครียดน่าดูนะครับตั้งสิบบาท
ใช่ค่ะ และคุณป้าก็รีบแจ้งตำรวจนะคะส่งคืนเจ้าของ
ก็ต้องยกย่องนะครับเพราะว่าป้าแหม่ม
อืม ที่พ่อทำดีไม่เห็นจะได้ออกข่าวบ้างเลย
มีฐานะยากจนนะครับแต่ว่าด้วยความยากจนของแกแกก็ไม่ได้
เฮ้ยช่วยเป๊ะโดนนี่โดนไหนก็ลงไปฆ่ามันนะเว้ย ยังมึง
ขอโทษนะครูขอโทษคุณกับลูกด้วยลูกผมมาชอบก่อเรื่อง
พ่อ
อ๋องขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้
ไม่ พ่อไม่ฟังผมเลย พ่อไม่มีหัวใจ
อ๋อง
พ่อ รับซื้อของที่ขายไม่ได้มาด้วยทำไม ทำไมไม่คัดออกของฉัน
อ้าว ขายไม่ได้เหรอเนี่ย
เออน่าเล็กน้อยช่างมันเถอะ ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษแทนลูกผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ผมสัญญาว่าจะดูแลผมลูกผมให้ดีนะครับ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย
ความดีที่พ่อไม่เคยสนใจว่าจะมีใครเห็น ไม่ใช่ผมคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็น ไม่ใช่แค่
พ่อของหนูบริจาคหัวใจต่อชีวิตของอา เป็นบุญคุณที่ใหญ่หลวงมาก มีอะไรพอให้อาช่วยไหม ขอให้อาได้ตอบแทนพ่อของหนูบ้าง
ผมขอ
ทำความดีไม่สำคัญว่าใครจะเห็น แต่สำคัญที่เราได้ทำ
พ่อของผมมีหัวใจ และหัวใจของพ่อจะอยู่กับผมตลอดไป